สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาชมเกมสูสี นะครับเกมนี้มหาเก้าสู้กับเซียนเฒ่าครับ มาชมกระดานที่1นะครับเป็นอย่างไรนะครับ เซียนเฒ่าใครๆก็รู้ว่า หินสุดยอดนะครับ ยากที่จะเอาชนะได้ มหาเก้าขอลองประลองอีกครั้งนะครับ หลายครั้งหลายเกมที่ประลองแล้วชนะยากกับเซียนเฒ่านะครับ แต่เกมนี้ตั้งใจดี นะครับศึกษาแผน โปรแกรมของเซียนเฒ่า มาอย่างดีนะครับ ลองจะเป็นยังไงนะครับ จะพอที่จะชนะได้สักตาไหมครับ วันนี้เล่น3กระดานครับ กระดานที่1ก็ เซียนเฒ่าก็รัดกลุ่มเหมือนเดิมนะครับรัดกลุ่มมากนะครับ คราวนี้มหาเก้าก็จะ บังคับเซียนเฒ่าแล้วนะครับบังคับให้กินนะครับ แล้วกินคืน นะครับเซียนเฒ่า ขยับเข้ามานะครับ มหาเก้าบังคับให้กินอีกนะครับ แล้วกินคืน2นะครับเข้าฮอต เซียนเฒ่านี้ถ้าไม่ระมัดระวังนะครับโดน แต่ว่าคราวนี้มหาเก้า ระวัง นะฮะ กระดานที่1นี้ เซียนเฒ่าบังคับให้กิน2แต่ก็ฆ่าฮอตนะครับ หมากได้มาเสมอกัน ครับเกมสูสีมากครับกระดานนี้ ต้องเข้าฮอตแล้วครับ ต่างคนต่างก็จะ หาทางเข้าฮอต หมากเสมอกันรูปเกมก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ ต้องรีบเข้าฮอตแล้วครับ อย่ามัวชักช้าไปแล้ว เซียนเฒ่าจัดการแน่นอน เซียนเฒ่าเข้าฮอตไปแล้ว1ตัว มหาเก้าก็เข้าไปแล้วนะครับ กระดานนี้คงจะ น่าจะออกมาในรูปเสมอกันนะครับ ครับ ค่าฮอตครับ เสมอกันครับ ทำอะไรกันไม่ได้ในกระดานที่1มาสู่กระดานที่2ครับ โอ้กระดานที่1นั้น จัดการเซียนเฒ่าไม่ได้แล้วครับ แต่ก็ดียังสามารถต้าน ไว้ได้นะครับเสมอกันไปแล้ว กระดานที่2นี้จะเป็นยังไงครับ ก็ มาในเส้นทาง ที่มหาเก้าถนัดนะครับ แต่ว่าเซียนเฒ่าก็ จัดโปรแกรมปรับปรุงโปรแกรม นี้ นะครับ ก็จะเดินในลักษณะเดิมไม่ได้นะครับ ต้องไปอีกแผนใหม่ แลกไปแล้วนะครับทำลายฐาน เซียนเฒ่านะครับ เซียนเฒ่าก็ นะครับ กระดานที่2นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่1เสมอกันไว้แล้ว ทำอะไรกันไม่ได้ กระดานที่2นี้ก็ มหาเก้า คิดยาวหน่อยนะครับ บางทีบางครั้งคิดยาวมากก็ถูกเตือน แลก เรียกว่าต่างคนต่างกระจายกระจายไปคนละมุมแล้วครับ มหาเก้าขยับแล้วนะครับ มาถึงจุดนี้แล้วกระดานนี้ก็ สูสีกันอีกครับสูสีกันมากครับกระดานนี้นะครับ ใครจะเข้าฮอตได้ก่อนครับ เซียนเฒ่าก็ขยับเข้ามา
กาแฟไหม พ่อ
โอ้เซียนเฒ่าก็ หาเก้าเข้าไหมครับ ฮอตไปแล้วนะครับโอ้โหนะครับถูกบังคับให้กิน ถูกบังคับให้กิน2นะครับ มหาเก้ากิน2แต่ว่ายังไม่หมากช่วยกันได้นะครับก็ยันกันแล้วสุดท้ายก็ ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกันเป็นกระดานที่2ครับ ต้องมาสู้กระดานที่3กระดานสุดท้าย กระดานสุดท้ายสำหรับแมตช์นี้นะครับ สุดยอดสูสีกันมากนะครับ เซียนเฒ่าไม่ใช่ธรรมดา นะครับ หลายๆท่านมาเล่นกับโปรแกรมของเซียนเฒ่าก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โหลด เล่นโปรแกรมของเซียนเฒ่านะ ก็มีเซียนเฒ่ามี อาจารย์ปู่นะครับที่ระดับสุดยอด ในโปรแกรมหมากฮอต AI ขั้นเทพครับ โอ้มาวันนี้เข้าทาง มหาเก้าแล้วครับ บังคับให้กินแล้วกิน2ถ้ามาอีกตัวก็โดนละ เซียนเฒ่าคราวนี้อ้าวมาจริงๆนะครับ จัดการนะครับบังคับให้กิน2บังคับให้กินแล้วก็ไปกิน2คืนนะกิน2นะครับ คราวนี้มหาเก้าได้เปรียบ มากๆเลยนะครับ จะเป็นยังไงชมครับ จะได้เปรียบยังไงชมครับ เพราะแผนนี้เคยฝึกมาเป็นอย่างดีเคยซ้อมมานะครับถ้าเจอเข้าแผนนี้ เซียนเฒ่าเอาตัวรอดยากนะครับ นะครับ เซียนเฒ่าจะมาลักษณะไหนนะครับ ไม่กล้าให้กินนะครับกินกระโดนนะครับ คราวนี้ก็เป็น นะครับ
อืม
ครับคิดนานหน่อยนะครับต้องละเอียด ถ้าคิดไม่ละเอียดเนี่ยโดนก็จะโดน เซียนเฒ่าจัดการ นะครับ คราวนี้เซียนเฒ่าก็จะ อยู่ใน การควบคุมของมหาเก้านะครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ เข้ากินครับ ในช่วงนั้นนะฮะคิดหน่อยนะครับ คิดหน่อยเหมือนกัน
อืม
อ้าวเข้ากินแล้วครับ เข้ากิน เซียนเฒ่าก็ต้องมากินแล้วก็ นะครับ เอาแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มที่จะ บังคับ นะครับไล่กินเซียนเฒ่า กินไหมกินอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ไปไหนไม่ได้ครับ มหาเก้าจัดการกินแล้วนะครับคราวนี้ ทำไง เซียนเฒ่า อ้าวเซียนเฒ่ามาจุดนี้นะครับ ครับ ได้เปรียบครับได้เปรียบเซียนเฒ่าแล้ว นะครับ ถ้าจะกินเซียนเฒ่าอีกสักตัวนะเซียนเฒ่าก็ หมดแม็กนะ <laughs> หรือว่าหมด นะครับ อ้าวคราวนี้ครับ เซียนเฒ่าเข้ามาตรงนี้ ก็จะต้องโดนสังเวยฟรีอีกตัวนะครับนั่นก็คือแปลว่าเซียนเฒ่าต้อง ลำบากทันทีนะครับถ้าโดนกินอีกตัวนะครับ ครับคราวนี้ครับต้อง สังเวยหนึ่งตัวไปแล้วเซียนเฒ่านะครับ เพื่อจะได้เข้าฮอต นะครับ เซียนเฒ่า เข้าฮอตไปแล้วนะครับ แต่ก็ทำอะไร ไม่ได้สำหรับเซียนเฒ่านะครับ มหาเก้าเข้าฮอตนะครับ
ว่ายังไงคะ
เข้าฮอต2ตัวแล้วนะครับคราวนี้ก็
ตอนนี้อยู่พัทยาค่ะมาตั้งแต่วันที่ 10
ชัยชนะอยู่ในกำมือแล้วครับ ครับ
ประชุมอยู่พัทยา
ก็ถือว่า
ก็เดี๋ยวส่งนั้นให้สแกนได้ไหมคะ
ครับสำหรับ เกม ที่3นะฮะเขาเรียกว่า กระดานที่3นี้มหาเก้า
ไม่เพราะว่า
เป็นฝ่ายชนะนะครับ ชนะแน่นอนนะครับ
ครึ่ง3 โมงอาจจะเข้าห้องประชุมเลย
จัดการนะครับ ครับมหาเก้าเป็นฝ่ายชนะ 1-0 ครับ